สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการเกร็ดความรู้เกม เกร็ดความรู้เกมในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มเพลงหรือใส่เพลง เพื่อที่จะเปลี่ยนเพลงทีมประจำหุ่นนั้นๆในเกม Super Robot Taisen สามสิบ นะครับผมวิธีการทำผมบอกคุณผู้ชมว่า คล้ายๆกับตอนที่ผมทำคลิป การเพิ่มเพลงหรือใส่เพลงให้กับเกม Mobile Suit Gundam Extreme versus Maxi Boost On นั่นแหละครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ขวาบนนะครับคุณผู้ชม เสร็จแล้วทีนี้นะครับเราจะมาสอนว่าวิธีการเพิ่มเพลงทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นคุณผู้ชมต้องเตรียม Flash Drive หรือ External Hard Disk ก่อนนะครับผม และต้อง Format เป็น exFAT ทั้งคู่นะครับ เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็เสียบกับคอมพิวเตอร์เลยเสร็จแล้วทีนี้พอคุณผู้ชมเสียบกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่ Flash Drive ของเราเลยครับผม เอาละครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่หน้าหน้าแรกของ Flash Drive กันแล้วนะครับผม วิธีการใส่เพลงจริงๆนะครับ อันดับแรกเนี่ยที่หน้าแรกของ Flash Drive ให้คุณผู้ชมสร้างโฟลเดอร์แล้วพิมพ์คำว่า srw Music แบบนี้นะครับผม อ่า พิมพ์เรียบร้อย เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นี้แล้วก๊อปเพลงมาใส่ได้เลยครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก๊อป เพลงทั้งสองเพลงมาแล้วนะครับผม อ่าเสร็จแล้วทีนี้พอคุณผู้ชมก๊อปเพลงเสร็จปุ๊บ คุณผู้ชมถอดแฟลชไดรฟ์แล้วไปเสียบที่เครื่อง PlayStation สี่ ได้เลยนะครับผม แล้วมาทำตามขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ ไปชมกันเลย หลังจากที่คุณผู้ชมเข้าเกม Super Robot Taisen สามสิบ แล้ว แล้วคุณผู้ชมเสียบแฟลชไดรฟ์ที่เครื่อง Play สี่ เรียบร้อยแล้ว ให้คุณผู้ชมมาที่หน้าจอ Intermission แล้วเลือกไปที่ Option ตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่ System ครับ จากนั้นคุณผู้ชมเลือกไปที่ System Setting สอง นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนเพลงได้ในโหมดที่เรียกว่า Combat bgm และ Default bgm นะครับผมสำหรับกรณีที่คุณผู้ชมเอาเพลงใส่แฟลชไดรฟ์แล้วเอามาเปลี่ยนธีมเพลงประประจำหุ่นตัวนั้นๆนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้เริ่มต้นนะครับ ผมจะเข้าไปที่ Combat bgm นะครับผม สมมติว่าผมขอเปลี่ยนเพลงทีม Zeta Gundam นะครับ ผมจะกดที่ theme song หรือว่าอาวุธแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกนะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ พอกดไปละกดไปที่ theme song นี้เนาะ แล้วทีนี้คุณผู้ชมกด Options นะครับ หรือว่ากด Update List เนาะนี่แล้วคุณผู้ชม เลือกไปที่ copy mp three file from U S B storage device นะครับผม เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมตอบ yes ได้เลยครับผม แล้วทีนี้มันก็จะขึ้นแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบเข้าไปนี่แหละครับผม อ่า นี่ฮะ เรียบร้อยฮะ แล้วมันก็จะทำการโอนเรียบร้อย จากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็กดเลือกเพลงได้เลยครับผม ซึ่งวิธีการกดนะครับ คุณผู้ชมต้องกดสี่เหลี่ยมหรือกด Build O นะครับ อ่าปึ๊บ นี่กดสี่เหลี่ยมเรียบร้อย เสร็จแล้วทีนี้ในกรณีผมเนี่ยผมเลือกเพลงเซต้ากันดั้มเป็นเพลงนี้นะครับผม อันนี้เป็นเพลงจากเซต้ากันดั้ม Translation พอเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ เลือกไปที่ Select Music เลยครับผม โป๊ะแบบนี้เลยนี่เรียบร้อยครับ เปลี่ยนเรียบร้อย เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็สามารถกด Option เนี่ยให้เป็นเพลงเดียวกันเนี่ยได้เลยครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ขอยกตัวอย่างอีกเพลงหนึ่งละกัน ก็คือเป็นเพลงของนี่ฮะ อ้าว หายไปไหนแล้วอะคือมันเป็นเพลงกันดั้ม Narrative ฮะ เอาไม่ใช่สิ จริงๆ ไม่ใช่กันดั้ม Narrative หรอกครับ ผมหมายถึงพี่บานาดของเรานี่เอง ถ้าคุณผู้ชมดูอนิเมะกันดั้ม Narrative มาละ เราจะได้เห็นตัวละครจากกันดั้มยูนิคอร์นคนหนึ่งมานะครับ ผมก็จะใส่ เพลงเป็นนี่ครับปุ๊บ กดสี่เหลี่ยมเลือกไปที่ยูนิคอร์นโจเรียบร้อย อ่าเนี่ยฮะ แล้วทีนี้ผมก็กด Change All เลยครับนี่เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ฮะ วิธีการเปลี่ยนเพลงก็จะประมาณนี้ครับสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ถูกใจ bgm เนี่ยแต่ว่าอยากเป็นเพลงอื่นก็ทำตามที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เนี่ยแหละครับผม อ่า เรียบร้อย จากนั้นนะครับมาดูที่ default bgm นะครับผม คุณผู้ชมก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ ก็คือคลิกเข้าไปที่อันนี้ปุ๊บ แล้วก็ กดสี่เหลี่ยมเนี่ยฮะ แล้วก็เลือกเพลงแบบนี้ไป อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนเพลงที่แบบว่า เฮ้ย ฉันไม่จุก ไม่ถูกใจเพลงเนี้ย อ่ะ แต่อยากจะได้เพลงอื่นมาแทนเนี่ยฮะ วิธี ใส่เพิ่มเพลงหรือว่าอยากเปลี่ยนเพลงเป็นเพลงนั้นๆแทนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วทีนี้พอคุณผู้ชมเปลี่ยนเพลงเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมีให้ขึ้น save อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนี่แหละครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเข้าฉากสนามรบกันนะครับ จะให้คุณผู้ชมฟังเพลงกันเลย เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมเข้ามาที่สนามรบกันแล้วนะครับ เราจะมา test หลังจากที่ผมได้เปลี่ยนเพลงแล้วนะครับผม ซึ่งผมจะเอา Narrative C กับตัวเซต้ากันดั้มลงไปนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม เอาเป็นว่าขอเริ่มจากเซต้ากันดั้มกันก่อนนะครับ ไปฟังกันเลย
前に出てきたやつをやらせるか。ゼータの動きについてこられるものかよ。
機械なら動きにパターンがあるはずだ。そこをどいてくれ。
นี่ฮะ อย่างที่คุณผู้ชมได้ดูไปครับ หลังจากที่เปลี่ยนเพลงแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเกร็ดความรู้เกมที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ กับวิธีการเพิ่มเพลงหรือใส่เพลงเพิ่มลงในเกม Super Robot Taisen สามสิบ เพื่อเอาไปเปลี่ยนเพลงทีมนั้นๆอะไรประมาณนี้ครับผมอ่าแต่ว่าคลิปนี้นะครับผมจะเอาเฉพาะเวอร์ชัน PlayStation สี่ มานะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมีของ Steam ด้วย แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้เล่น Steam นะ แต่ว่าเท่าที่ทราบคือของ Steam เนี่ยจะสร้างโฟลเดอร์คนละส่วนกันนะครับผม โอเค เพียงแต่ว่าเวอร์ชัน Nintendo Switch เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กับเกร็ดความรู้เกม ตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับรายการเกร็ดความรู้เกมจ้า สวัสดีครับ